สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.Dทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ขับรถเที่ยวครับ มาทางด้านจังหวัดอุทัยธานีอำเภอลานสักนะครับ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีจะไปหุบป่าตาดครับ ผ่านมาเห็นสองข้างทางมีสวนทุเรียนที่สวย นะครับ สวนที่รุนที่สวย ปลูกค่อนข้างถี่เลยครับ ระยะประชิดเลยนะครับ น่าจะเป็นหมอนทองครับ ฝั่งนี้ก็มีนู่น ติดกับเขา สวยงาม บรรยากาศดีมากเลยครับมาครั้งแรกครับสำหรับบริเวณนี้ นี่คิดว่าคงจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะมี สัญลักษณ์คือลูกทุเรียนนะครับ สัญลักษณ์เป็นลูกทุเรียนปั้นเป็นลูกทุเรียน อันนี้คือสวนทุเรียน ข้างในคงจะเยอะนะครับ ไม่กล้าเข้าไปนะไงมีต้นเงาะ ทุเรียนต้นใหญ่แล้วก็มีนะต้นใหญ่ นะต้นใบเขียวสวย อันนี้ก็จะโทรมหน่อย นะครับ โอ้ยนู่นข้างในนู่นคือ ป่าใหญ่เลยครับทุเรียนสูง หลัก10 ปีฮะ น่าจะ10 ปีขึ้นไปต้นใหญ่ๆนู่นครับ ท่ามกลางบรรยากาศ เหมือนฝนเพิ่งจะตกไปนะครับเมื่อฝนเพิ่งจะตกไป สวยงามครับ ก็ ถ่ายคลิป มาฝากท่านผู้ชม มาฝาก FC นะครับสำหรับคนที่ ปลูกทุเรียนเห็นทุเรียนก็ อดไม่ได้ครับที่จะนำมาเสนอให้ชมกัน อันนี้จะเพิ่งจะเริ่มปลูก ระยะประชิดครับ ระยะประชิดเลย ก็ไม่ถึงกับประชิดทีเดียวครับประมาณ6 เมตรนะครับ 5 ถึง 6 เมตร โอเคครับผม มาชมกันนี้แหละครับ ทุเรียนที่สวยมาฝากกัน คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ